มาภาคสนามกันนะคะแต่ภาคท้ายเกมนะภาคต้นเกมไม่ได้
ภาคตัวอื่นนี่ไม่น่ามันเท่าภาคไอ้นอตันไล่นอตันนะอันนั้นมันจริง
นอตันไล่นอตันนะครับนอตันกำลังไล่นอตันนอตันหนีนอตันนอตันปาแม่เหล็กใส่นอตันนอตัน
นอตันปาเมเลแต่นอตันนอตันถอยหลังนอตันนอ
นอตันปาขวาน pickaxe นอตันนอโอ้ย
โอ้แต่ตัวน่ากลัวทั้งนั้นเลย โอ้โอ้
แรก
รู้แล้วเอาใครก่อนคนแรกอยู่นี่เนี่ยอันดับแรกรอลงมาค่อยไปเนท้ายก็เป็นโดโน
ไงเป็นเราอ่ะ
เป็นผู้ประสบภัย
เราตายคนแรกยังไม่พอใจอีก
ปั่นตรงนี้ไม่แค่เดี๋ยวหนูไปปั่นที่อื่นให้ค่ะ
อุ้ย
ไม่ใช่ตอนนี้ดีกว่า
สักพัก hunter วิ่งไล่ก็คือแบบเด็ดแดงแน่ เขาต้องมาหาเราแน่เลยว่ะอยู่
เพิ่งเห็นมีสองเกย์เราสองคนนี่แหละโดดแน่ๆอะเพราะเขาเล็งเราสองคนไว้ก่อนอ่ะ
ใช่
โอ้ย
อ้าวโดโน่เหรอ ขอแพ้หน่อย
เออ
อ๋อเห็นเป็นเกย์สองคนคิดว่าเลง
ไม่ได้แดกกูหรอก
ไร
โอ้ว้าว
โอ้โหเครื่องบนโรงพยาบาลเลย
นี่ไงพอเขารู้ว่าในแบบนี้แบบมีเก๋ที่ต้องเล่นบนโรงพยาบาลเขาก็เลยเอานอตันมาเขาจะไม่ให้เราได้ใช้ warp เลยอะดิ
เจอเป้าหมายละ
ทำไมอะ
เดี๋ยวนะ
เป็นผู้ประสบภัยเฉยเลยงง
อย่ามานะอย่ามานะเลน
ยู
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
ยู มาเอาไปเลย
เราแอบเลยเราไม่สนเรา
หวานทำไมเราสองคนดูชิวกันจังตามมันที่อีสองคน
อย่ามานะอย่ามานะเลน
ยู
ไม่เอาไม่เอาไม่เอาเราไม่เอาเลนเราแอบ
ยู
นาอีฟตอนแรกก็จู้กันแหละสักพักชิวละ
ทำไมหัวใจมันเต้นตึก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 
เอ้ามีคนอยู่ตรงนี้อยู่ใกล้ๆกันก็ไม่บอก
เอาสวัสดีเลน
ถึงว่าทำไมฉันเปิด warp ไปแล้วแบบหาไม่เจอ
งั้นงั้นเราไปแอบที่เดียวกันไหมล่ะ
ไม่เนียนอ่ะ
เอาไปดิรออะไรเราวิ่งสี่รออะไร
ขอทำลาย warp ไปดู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 
เจอเป้าหมายละเจอเป้าหมายที่กูต้องหาละในที่สุด
กันหน้าต่างครับ
มึงต้องเลยอ่ะกูมากันให้มึงไม่ให้มึงอีเฟีย
สู้ๆนะอยู่ไป
เออเออ
โอ้
โอ้โ
โอ้ยตอนแรก
ไป
ห
คนละแผล
ไอ้จุดฉันจะเอาอะไรคนนั้นต่อ
ไป
จุดเลยเราไม่มีอะดรีนาลีน
จะไปจุดได้ยังไงเครื่องนี้ไม่ได้ไป
อะไรอ่ะได้ได้ฮะทำไมอะเลยไม่เข้าใจ
ไม่ได้กดนะผมไม่ได้เอาไดฮาร์ดมา
ทำไมฉันขึ้นได้ฮะ
แหลกกระเป๋าเราอ่ะ
thank you เพื่อนลิง
นิดเดียว
โอ้
อุ้ยบิง บิงเลยเหรอจะท้ายเกมแล้วนะ
จังหวะนี้
ทำไมรีบใช้จังโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจุด
ไอจุด
เราเอง
ไปอย่างนี้โดโน
จะไปก่อนเลยคนลบวุกจุดเลย
โดโน
ไม่ใช่เรานั่นเลนเรากับอินปั่นเครื่องบนลมวันจะไม่ถึงไหนเลย
กูตายแน่เลย
ก็เห็นเลนล้มเราก็เลยจุดก่อนเลย
บิงเลยเหรอจะท้ายเกมแล้วนะ
จังหวะ
ไม่โดโดจุดช้าไป
แมปหาย
เออ
เออ โดโดจุดช้าไป การที่คุณจุดเครื่องอย่างนี้การที่คุณจุดเครื่องอย่างนี้
มาเอาคนเดียวก็ได้วะตอนเนี้ย
เอาเป็นผู้ประสบภัยเฉยเลยเอาหมวยด้วยเจด้วย
นาอีฟคนนี้จะยังไงครับ
โอ้โหเขาทิ้งเราอย่างนี้ไม่ใจดีเลยอะนักบวชหญิงคนนั้นอะ ออกไม่ได้แน่ยังไงก็ตายเราซาบซึ้งในบุญคุณอาหมวยมาก
ดูกันดีกว่าเลยจะรอ
ไม่ถ่าช้าไป
เรารออยู่
พี่ไอ้ ไอ้ไก่เนี่ยอะไรอะไรเร็วๆกว่ากันอะ
ผมวาร์ปเก๋สิคะมันต้องเร็วกว่าทำไมวะยูเป้าหมายแรกคือยูไม่ใช่เหรอ
ตีวืด มันตีวืดครับ